ครับนี่เป็นคลิปคำทำนายเกี่ยวกับการเทรดคริปโตเคอเรนซีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับในช่วงต้นเดือนนะครับการเทรดอาจจะดูติดขัดสักหน่อยในช่วงแค่สัปดาห์แรกนะฮะก็เพราะว่าในขณะที่ตัวท่านมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะฮะก็ดาวที่เป็นเกษตรนะครับก็ยังมีดาวอังคารนะฮะเข้ามาขบๆอยู่สักนิดนึงนะครับดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูดังนั้นเนี่ยก็หลังวันที่หกไปแล้วเนี่ยพอดาวอังคารขยับออกเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับน่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับทีนี้ก็ความปลอดโปร่งความอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะโอเคขึ้นนะครับก็ประกอบกับว่าเอ่อที่ตรงกันข้ามเนี่ยนะฮะก็ยังมีดาวพฤหัสนะฮะที่อยู่ที่ภพปัตตานิด้วยนะฮะก็เล็งมายังไงก็ยังคงน่าจะได้รับผลดีจากการที่พฤหัสเล็งนะครับเพราะว่าหนึ่งกับห้าเนี่ยก็เป็นคู่ได้เงินอยู่นะครับเป็นคู่ได้เงินอยู่ทีนี้เนี่ยในตำแหน่งภพการเงินของท่านเนี่ยก็มีดาว พุธนะฮะไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับในขณะที่ในภพสายชะเนี่ยดาวศุกร์ก็มีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ดังนั้นเพื่อนฝูงท่านนะฮะสังคมแวดล้อมของท่านเนี่ยก็จะมีคำแนะนำที่ดีคำแนะนำที่นำความ เอ่อนำโอกาสดีๆเนี่ยมาสู่ท่านดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเปิดใจกว้างรับฟังนะครับพิจารณานะฮะก็จะได้เห็นโอกาสแล้วก็รู้ทางหรือหนทางในการที่จะทำกำไรกำไรก็ในช่วงจังหวะที่เรียกได้ว่า ดาวอังคารขยับออกมาอยู่ในภพกดุมภะตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้ความปลอดโปร่งของตัวท่านเนี่ยมีมากนะอย่างน้อยก็คือไม่เกิดขึ้นจนเรียกได้ว่าไงในจังหวะที่ Cardano เขา hard fork อยู่พอดีในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะฮะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะพอมองเห็นโอกาสว่าเออเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราน่าจะได้รับประโยชน์ได้รับผลดีอะไรยังไงยังไงก็ขออวยพรให้ได้รับผลดีเทรดกันให้ได้กำไรกำไรกันนะครับ ครับผมได้ใช้ไพ่ทาโร่นะครับมาช่วยช่วยในการออกคำพยากรณ์ด้วยนะครับก็ ไพ่แถวบนนะฮะจะแสดงถึงสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับส่วนไพ่แถวล่างจะแสดงถึงสถานการณ์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยแรกๆก็ดูราบรื่นดีนะครับอะไรหลายๆอย่างก็เรียกได้ว่าเป็นไปอย่างที่คุณอยากจะให้เป็นอยากจะได้หวังแต่คุณก็จะค่อยๆพบกับความฝืดเคืองนะครับความฝืดเคืองความชะงักงันของหลายๆเรื่องที่ทำอยู่ซึ่งแน่นอนครับการได้ประสบกับสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เกิดประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าคุณผิดหวังนะคุณผิดหวังแล้วก็เรียกว่าตกอกตกใจกันพอสมควรทีเดียวแต่ขอให้ อดทนครับแล้วก็ต่อสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าคุณเองเป็นคนเข้มแข็งนะครับคุณเองเป็นคนเข้มแข็งนะครับก็เรียกได้ว่าอะไรที่ มีลำดับความสำคัญยังไงต้องจัดนะฮะอันนี้ต้องจัดเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณจัดลำดับความสำคัญของเรื่องราวได้แล้วก็อาศัยความอดทนนะฮะของคุณเนี่ยเรื่องราวก็จะผ่านไปได้ สถานการณ์ในเดือนนี้เนี่ยดูแนวโน้มก็คือคุณจะเป็นคนที่มีโอกาสนะครับได้รับโอกาสนั่นเองนะครับแต่การได้รับโอกาสเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ให้ต้องระมัดระวังนะฮะในส่วนอื่นๆด้วย อย่างเช่นเรื่องคำแนะนำที่ผิดพลาดนะฮะอาจจะทำให้เกิดผลเสียติดตามมาทีหลัง แต่ไม่ว่าอย่างไรเนี่ยนะฮะคุณก็จำเป็นจะต้องรุดหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไปครับเหลียวหลังไม่ได้แล้วครับลังเลไม่ได้แล้ว ครับเพราะสถานการณ์ไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้นนะครับลังเลไม่ได้แล้วจริงๆได้แต่รุดหน้าไป ทีนี้เนี่ยก็ขออย่าให้คุณกังวลเรื่องเกี่ยวกับเงินทองมากจนเกินไป ขอให้สนใจโฟกัสไปที่วิธีการทำงานและวิธีการหาเงินนะฮะก็จะรอดพ้นจากเรื่องราวยากๆเหล่านี้ ก็ผมมีไพ่ให้เลือกอยู่นะครับคือไพ่กองทางซ้ายและไพ่กองทางขวานะครับลองตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เลือกไพ่จากทั้งสองกองนะครับกองใดกองหนึ่งนะครับแล้วผมจะเฉลยในลำดับต่อไปครับ ครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือนะครับท่านได้ไพ่หกดาบนะครับก็ถือว่าไพ่นี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอันหนึ่งในชีวิตของท่านนะครับเอ่อสิ่งที่คาดหวังไว้อาจจะได้ช้าสักนิดหนึ่งนะครับแต่ขอให้ท่านอดทนนะครับอดทนนะฮะเรื่องราวผันผ่านไปเพราะว่ามันยังมีสิ่งที่ดีรออยู่ข้างหน้าครับส่วนที่ท่านที่เลือกไพ่กองทางขวาท่านได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับก็เรียกได้ว่าการลงทุนที่ท่านได้คาดการณ์และคาดเก่งไว้เนี่ย จะเป็นไปอย่างที่ท่านคาดไว้แล้วก็ท่านจะได้รับผลประโยชน์นะฮะตามที่ท่านตั้งใจไว้นะฮะไพ่ทั้งสองใบนี้ล้วนเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ใบแรกอาจจะดูยากสักนิดนึงแต่ก็คือเมื่อถึงที่สุดแล้วการเปลี่ยนแปลงย่อมนำสิ่งที่ดีกว่ามาสู่เราเสมอแล้วครับ ครับก็สืบเนื่องจากการทำคลิปเรื่องดาวมฤตยูจะย้ายนะครับแล้วก็ <laughs> มฤตยูจะนำอะไรมานะครับก็แน่นอนครับก็เรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินใหม่ๆนะฮะเงินดิจิทัลที่จะเข้ามาสู่ระบบการเงินของโลกนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยนะฮะก็เลยคิดว่าเอไอเราในฐานะผู้ดูอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ก็ต้องลงไปเล่นด้วยเลยนะครับเอาก็เลยเซตบัญชีเทรดคริปโตขึ้นมานะครับอันนี้ไม่ได้มาสอนเทรดนะครับแต่คือร่วมเดินทางไปด้วยกันและทีนี้ในฐานะของนักพยากรณ์นะครับก็เอ่อมีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรที่พอจะเอามาใช้ร่วมกันได้เนี่ยนะในการที่จะ ชี้แนะในเรื่องของการเทรดแล้วก็คุยกันไปอะไรกันไปปรึกษาหารือกันไปอะไรทำนองนี้มากกว่าครับตัวผมเองก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นเดินทางมานี่นะก็ครึ่งเดือนแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโลกใหม่จริงๆนะฮะเป็นโลกใหม่จริงๆเป็นโลกใหม่เป็นเรื่องใหม่นะครับค่าเงินความผันผวนความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เคยพูดไว้นี่มันตามนั้นจริงๆเลยนะครับเรียกได้ว่าพอเริ่มต้น เข้ามาเริ่มต้นซื้อ เอ่อคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะโอ้โหเห็นเลยครับมันมันหมุนติ้ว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 จริงๆนะครับความผันผวนความเปลี่ยนแปลงมีเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะครับ การแก้ปัญหาการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยมีขึ้นตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า มันก็ทำให้เราเนี่ย มันเหมือนเดินเข้าไปอยู่ในโลกใหม่อะมันถ้าเกิดเทียบว่าเออนี่เป็นตลาดแห่งใหม่เนี่ยตลาดแห่งนี้เนี่ยก็มีอะไรที่เรายังไม่ได้เรียนรู้อีกมากนะฮะดังนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะทำผิดพลาดหรืออะไรต่างๆมันก็มีนะฮะมันก็มีแต่ทีนี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับคนที่เข้ามานะฮะก็เหมือนอย่างตัวผมเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นคนอายุ มากพอสมควรแล้วโหเกินครึ่งร้อยแล้วนะครับเข้ามาก็ ตอนแรกก็บอกตรงก็ยังเงอะเงอะงะอยู่บ้างนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังเงอะงะอยู่ <laughs> ไม่ใช่ว่าคล่องนะฮะแต่เรียกได้ว่าทำไปฝึกฝนไปดูไปอะไรไปต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มพอจะสังเกตเห็นอะไรได้บ้างนะฮะอย่างน้อยนะฮะเราสามารถใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการคิดการวิเคราะห์นะฮะแล้วก็การตัดสินใจเนี่ยเข้ามาได้นะครับทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไอ้ความผันผวนหรือความเปลี่ยนแปลงของมฤตยูมันรวดเร็วจริงๆดังนั้นเนี่ยถามว่าแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับความผันผวนเอาอะไรไปสู้กับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วปานนั้นนะฮะเวลาเห็นมันหมุนไปเนี่ยใจเรามันก็ไม่นิ่งนะใจเราก็ไม่นิ่งนะแน่นอนครับการที่มันมีสิ่งที่เรียกว่าได้หรือเสียเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันโอ้โห เวลาคุณซื้อคุณก็อยากซื้อถูกเวลาคุณขายคุณก็อยากขายแพงแต่ทีนี้ จะทำอย่างไรล่ะให้เรามองอะไรด้วยความกระจ่างในขณะที่ใจของเรานะมันมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องได้เสียอยู่นะฮะก็ต้องใช้พฤหัสเข้าช่วยเยอะๆครับพฤหัสคืออะไรครับพฤหัสก็คือความรู้นะฮะพฤหัสก็คือความมีวุฒิภาวะนะฮะการมองเรื่องราวแรกๆมันก็มองยากนะครับโหใจมันเต้น <laughs> เวลาเห็นตัวเลขมันลงใจมันเต้นนะฮะหรือเห็นตัวเลขมันขึ้นเนี่ยก็กลัวว่ามันจะขึ้นน้อยไปอะไรทำนองนั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องเอาพฤหัสมาจับนะเอาความเป็นพฤหัสเนี่ยมาจับดังนั้นเนี่ยพอถ้าเราเอาความเป็นพฤหัสมาจับแล้วเนี่ยนะฮะ มันนิ่งขึ้นเราจะเริ่มมองเห็นภาพอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยมันจะ เคลื่อนไหวได้รู้สึกเหมือนว่าเออมันก็ไม่ได้ไวซะจนเรามองไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ทุกวันคือประสบการณ์ทุกวันคือการเรียนรู้นะฮะต้องจดจำความผิดพลาดที่เราทำไป แล้วนะครับไอ้ความผิดพลาดนี่บอกตามตรงนะฮะอันนี้พูดกันไม่อายเลยนะฮะทำผิดแล้วก็ยังทำผิดได้อีกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าทำผิดไปแล้วโอ้ยไม่มาทำผิดบางทีมันลืมบางทีมันแบบว่าไงฮะเอ้ยคงจะไม่มั้งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามองมุมนี้เราตัดสินใจอย่างนี้เนี่ยเอ๊หรือเราอย่างนี้ดีอะไรเงี้ยปรากฏว่าผิดอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบผิดใกล้ๆเคียงกับซ้ำเดิมด้วยดังนั้นเนี่ย เอ่อไม่ต้องกลัวครับผิดได้ไม่อั้นแต่ทีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเอ่อผมว่าในในการ
เอ่อเข้ามาเทรดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็เราก็ cut loss ได้บ้างนะฮะแต่ว่าอย่าทำบ่อยนะฮะ <laughs> มันก็มีค่าใช้จ่ายนะฮะตอนนี้ผมก็เองก็เรียกได้ว่ายังเข้าเนื้ออยู่นิดๆนะฮะยังเข้าเนื้ออยู่นิดๆก็คิดว่าจะพยายามให้ผ่านเดือนแรกไปโดยที่แบบว่าให้ให้ให้มันไม่เข้าเนื้อก็แล้วกันนะอย่าโอ้โหเรายังไม่กล้าพูดถึงว่ามันจะมีกำไรกำไรอะไร เพราะว่าการที่เราเข้ามาเรียนรู้อะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยแน่นอนนะฮะมันต้องมีเอ่ออะไรที่มันต้องจ่ายไปแน่ๆนะฮะในในตรงนั้น แต่ว่า อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะก็ในเมื่อก็ตัดสินใจ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ต้องร่วมเดินทางกันต่อไป แล้วก็ร่วมแนะนำกันต่อไปแล้วครับ ตัวผมเองก็ได้ นำเอาไพ่ทาโร่นะฮะเข้ามาใช้ในการออกคำพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ คือนอกจากจะวิเคราะห์ดาววิเคราะห์อะไรต่างๆเหล่านี้แหละมาเป็นตัวประกอบแล้วก็ยังมีการใช้ไพ่ทาโร่มาร่วมด้วยดังนั้นก็โปรดติดตามคำพยากรณ์ได้ต่อไปเลยนะครับ
ครับผมแม่ทากดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ